บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่ 3 อาลิอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 200 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 172
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
คำแปล สำหรับบรรดาผู้ที่สนองตอบต่อการเรียกร้องของอัลเลาะฮ์และรอซูลของพระองค์ แม้แต่หลังจากได้รับความบาดเจ็บ จะมีรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับบรรดาผู้ที่กระทำความดีและสำรวมตนจากความชั่ว อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 122 ของประโยคที่ว่า สำหรับบรรดาผู้ที่สนองตอบต่อการเรียกร้องของอัลเลาะฮ์และรอซูลของพระองค์ แม้แต่หลังจากได้รับความบาดเจ็บ อรรถาธิบายว่า อายะห์นี้กล่าวถึงบรรดาผู้อุทิศตนรับใช้อิสลามที่เต็มใจจะอยู่ร่วมกับท่านนบี ขณะที่ตกอยู่ในภาวะวิกฤตเมื่อครั้งที่ท่านติดตามพวกกุเรช หลังจากสงครามอูฮุด พวกกุเรชได้เดินทางกลับนครมักกะฮ์ ขณะที่เดินทางห่างจากมะดีนะห์ไปได้สักระยะหนึ่ง พวกกุเรชก็คิดได้ว่า พวกตนยังไม่ได้ใช้โอกาสทองนี้ทำลายอำนาจของมุฮัมมัด ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ให้เด็ดขาดลงไป พวกเขาจึงเริ่มเสียใจ และกล่าวว่า เรานี่ช่างโง่จริง ที่ปล่อยโอกาสทองให้สูญไป ดังนั้นพวกกุเรชจึงได้หยุดเดินทัพและเรียกประชุม ถึงแม้ว่าพวกกุเรชอยากที่จะกลับไปยังนครมะดีนะห์และโจมตีซ้ำแบบสายฟ้าแลบ แต่พวกกุเรชก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมความกล้าขึ้นมาได้ พวกเขาจึงได้เดินทางกลับมักกะฮ์ ในขณะเดียวกัน ท่านนบีก็คาดคิดว่าฝ่ายศัตรูจะกลับมาโจมตีอีก ดังนั้นท่านจึงได้รวบรวมบรรดามุสลิมในวันรุ่งขึ้น หลังจากสงครามอูฮุด และกล่าวว่า พวกเราจงติดตามพวกกุเรชกันเถอะ ถึงแม้ว่าในตอนนั้นสถานการณ์จะอยู่ในขั้นวิกฤต แต่บรรดาผู้ศรัทธาและบ่าวผู้อุทิศตนของอัลเลาะฮ์ก็ได้ตอบเสียงเรียกร้องของท่าน และเต็มใจที่จะติดตามท่านนบีไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า อัมรออุลอาซัด ห่างจากนครมะดีนะห์ออกไปประมาณ8 ไมล์ จบอายะฮฺที่ 172 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิดอบุลอะลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 299 ถึง 300 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ